อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดใหญ่นะครับวัดซึ่ง เป็นตำนานของประเทศไทยนะครับพระพุทธินราชก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย วังเวงวังเวงครึ้มๆนะครับบรรยากาศน่าจะฆ่าตัวตายจริงๆนะครับมันเงียบๆดี วันนี้นะครับผมขอชื่นชมนะ ความกล้าหาญชาญชัยของคุณสันธนะประยูรพิทักษ์นะครับ ท่านเป็นอดีตรองผู้กำกับนะสันติบาล ท่านออกมายื่นหนังสือถึงพรรคเพื่อไทยครับ ว่าท่านมีความประสงค์ ที่จะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนั้นมีทั้งที่กินเงินเดือนกับไม่กินเงินเดือน ท่านต้องการเป็นที่ปรึกษานายกแบบไม่กินเงินเดือนครับ และท่านก็จะจัดแจงเรื่องราวของ ตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านจะทำให้ไม่มีการ เขาเรียกอะไร อะไรช้างนะ บัญชีช้างแบบไม่รู้ไม่มีการจ่ายเงินวิ่งเต้น คนจะขึ้นเป็นผู้กำกับขึ้นเป็นนายพลขึ้นไปอะไรจะไม่มีการอย่างนั้นเดี๋ยว คุณสันธนะจะจัดการเอง ที่ผมชอบท่านคือท่านกล้าไง ท่านกล้าที่จะประกาศว่าจะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีหลายคนไม่กล้านะแต่อยากเป็นนะ ผมก็ยังอยากเป็นเลยนะแต่ผมไม่กล้าประกาศ ว่าอยากจะเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแต่คุณสันธนะนี่โคตรกล้าเลย กล้ามากๆผมแค่อยากจะเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกก็พอแล้ว ไม่ถึงกับนายกรัฐมนตรีหรอก เพราะความรู้เรามัน มันแค่หางอึ่งเท่านั้นเอง ตอนนี้นะครับ เป็นขาขึ้นของคุณสันธนะแล้วเมื่อคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จบชีวิตไปแล้วไม่ได้จบชีวิตเองนะครับประกาศอำลาวงการแฉ แล้วก็จะเดินทางไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่ประเทศอังกฤษ ไปรักษา มะเร็ง แล้วก็คงจะไปตายที่นั่น แต่การไปรักษาที่นั่นมันใช้เงินเยอะนะ แต่ก็คงไม่เป็นไรมั้งคุณชูวิทย์ก็มีเงินเยอะอยู่แล้วสามารถรักษาได้ ก็ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ก็ไม่รู้ว่าที่อังกฤษกับที่ประเทศไทยอากาศที่ไหนจะบริสุทธิ์กว่ากันก็ไม่รู้ แต่ก็ท่านจะไปกันแล้วท่านก็ยุติบทบาทแล้ว และสิ่งที่ท่านทำครั้งสุดท้าย มันทำให้ลบชื่อท่านออกไปนะตอนแรกก็ดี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 เหมือนม้าม้าออกแล้วก็มันจะ ขณะนี้ชูวิทย์กำลังนำ ขณะนี้เข้าโค้งที่ว่าชูวิทย์กำลังนำโอ้โห แต่พอมาเข้าโค้งไอ้ตัวอื่นแม่งแซงไปเฉยเลยหมดแรงเพราะว่าการทำนายเหตุการณ์ว่าคุณเศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีมันพลาด อุตส่าห์ทุ่มทุนขยี้นำเรื่องราวต่างๆการทุจริตการเลี่ยงภาษีการอะไรของคุณเศรษฐามาแฉปรากฏว่าสวไม่เชื่อ วุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภาไม่เชื่อว่าคุณเศรษฐาเป็นแบบที่คุณชูวิทย์บอกอ้าวมันเป็นอย่างนั้นไปอีก ก็เลยจบแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังไงท่านก็อยู่สบายท่านก็ได้ ทำเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมาย ก็มีเรื่องผิดๆบ้างสิ่งดีๆคนเราก็จำไม่ค่อยได้หรอกครับสิ่งดีสิบเรื่องจำไม่ได้หรอกทำไม่ดีเรื่องหนึ่งก็จำได้แล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อคุณชูวิทย์ยุติบทบาท คุณสันธนะก็ฉายแววขึ้นมา แกสร้างคอนเทนต์ดีนะแกรู้ว่าคุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจแกก็ไปโรงพยาบาลตำรวจพอดีคุณพ่อ ป่วยอยู่พอดี ก็ไปป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลก็ไปเยี่ยมพ่อไม่ได้ไปหาทักษิณ แล้วก็ไปประกาศว่า คุณทักษิณอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ พอขึ้นไปดูชั้นสิบสี่แล้วก็มีตำรวจคุมเข้มมีอะไรเข้ม ตามสัญชาตญาณของท่าน คุณทักษิณอยู่ที่นี่แน่ ก็บอกแล้วก็บอกอีกว่าเดี๋ยวพอคุณพ่อดีขึ้นก็จะย้ายไปอยู่ชั้นสิบสี่ ก็เพื่อจะบอกทุกคนว่าชั้นสิบสี่ใครก็อยู่ได้ไม่จำเป็นต้องคุณทักษิณหรอกคุณพ่อของคุณสันทนะก็อยู่ได้หรือใครต่อใครก็อยู่ได้ถ้าห้องมันว่างนึกออกป่ะ หลังจากคอนเทนต์แรกจบไปคอนเทนต์ที่สองใหม่พรรคเพื่อไทยมายื่นหนังสือ โอ้สุดยอดเลย ฮะโคตรเจ๋ง นะครับ ตอนที่ไปหาพรรคก้าวไกล ก็ไปมีเรื่องไปทะเลาะไปโวยวายกับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ก็จบกันไป นึกออกปะ รังสีมันก็มาเคลียร์ก็เรียบร้อยกันไปแต่ปรากฏว่าหลังจากที่คุณสันธนะไปครั้งที่สองรปภไม่ให้เข้าเว้ย ไม่ใครเข้าใครสั่งอ่ะ ก็ผู้บริหารพรรคก้าวไกลสั่งไม่ให้เข้าโอ้โหคุณสันธนะแค้นมากๆเลยแค้นจนต้องทำหนังสือร้องเรียนไปตั้งหลายเรื่องนะพรรคก้าวไกล ปุ๊บ อ่าคราวนี้ก็มาพรรคเพื่อไทยละผมว่าสุดยอดคนคนนี้เก่งนะเจ๋งนะมีพันตำรวจโท เป็นร้อยเป็นพัน เป็นหมื่นนะก็ไม่มีใครโด่งดังเท่า พันตำรวจโทสันธนะนะครับตอนนี้โดนถอดยศไปแล้ว ก็ถือว่า ก็สุดยอดสุดยอดจริงๆแต่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเอาคุณสันธนะมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคือเราก็ต้องเอา คนที่ เป็นเทาๆแบบเนี้ยนะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจสีเทาไม่ว่าจะเป็นโจรสีเทาเป็นนักเลงสีเทา เป็นเจ้าพ่อมาเฟียสีเทาอ่ะมามาบริหารประเทศเนี่ยมันได้ มันรู้เท่าทัน นึกออกปะ ใครจะมาโกงใครจะมา ทำไม่ดีไม่ดีเขาจะรู้ทันหมด อ้าวคนพวกนี้เอามาไว้ใกล้ตัวก็ยิ่งดี ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ ประเทศนี้นะครับ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอนะสำหรับท่านหลายท่าน ทำธุรกิจก็ไม่ประสบความสำเร็จสักทีจะประสบความสำเร็จจะถึงจะสุดไม่สุดจะสุดไม่สุดให้มันติดอะไรวะ เรียนมาก็แล้วเปิดตำรา เอ็ม บี เอ ก็แล้วเอ้ยมันไม่ได้ทำตามหมดเลยนะไม่ได้มันติดอยู่ที่ไหน ท่านต้องมาอ่านหนังสือที่ผม เขียนขึ้นครับเป็น Pocket Book เล่มที่สามสิบเจ็ดของผมผมทุ่มทุน ประสบการณ์สามประสบการณ์ยี่สิบปีนะครับใน ในสายมูเตลูลงมาในหนังสือเล่มนี้ครับชื่อว่าคาถาตำราพลิกชีวิตครับ ท่านลองเอาไปอ่านดู แล้วท่านจะสามารถพลิกชีวิตได้ แน่นอน ครับ นอกจากจะเอาไปอ่านเองแล้วนะ ยังควรจะซื้อไปฝากคนที่ท่านรักด้วย นะเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทครับ ติดต่อผมได้สามช่องทางครับช่องทางทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัย ทาง ไลน์ และก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน ท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่อง YouTube เข้าไปดูด้วยครับชื่อว่า กริชโพสต์ชาแนล ไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับที่ท่านติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้มีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน